สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับพ่อใหญ่อ้วนเขยร้อยเอ็ดคนเก่าคนเดิมอีกแล้ว มื้อนี้สิพาพี่น้องไปพ้อกับสาระและความรู้ ในรายการอีสานพาเฮ็ด สิเป็นจั่งใดนั้น เชิญพี่น้องติดตามได้ ณ โอกาสนี้ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อกับพ่อใหญ่อ้วนเขยร้อยเอ็ดคนเก่าคนเดิมนะครับ สำหรับมื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งการพันมอเตอร์พัดลมนะครับ ในชุดที่ 2 นะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการพันขดรันนะครับ แบบละเอียดยิบเลยทีเดียวนะครับ แบบว่าทุกมุมทุกแจเลยนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คือการนะครับ เอาเชือกมาวัดระยะนะครับ ตัดให้ได้ระยะ เพื่อโค้งเพื่องอนะครับ แล้วเอาผ้าเทปติดไว้นะครับ ให้พี่น้องนะครับ ตัดไว้แบบนี้นะครับ 8 เส้นนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่สี่ขดนะครับ มันสิมัดอยู่สองจุดนะครับ ให้ทำการเตรียมไว้ 8 เส้นนะครับ ตัดทอๆ กันนะครับ เอาแปะไว้แบบนี้นะครับ เอาคาดร่องไว้จั่งซี้นะครับ แล้วก็เอาผ้าเทปนะครับ แปะไว้นะครับ เพื่อเฮาสิได้พันทองแดงทับเข้าไปนะครับพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เฮานะครับ เตรียมทองแดงนะครับ สายทองแดงนะครับ แล้วเขียนนะครับ เทปกาวติดกำกับหัวไว้นะครับ ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของขดรันนะครับ คือต้นรันนั่นเองนะครับ เขียนแปะไว้นะครับ หัวท้ายก็ต้องเขียนไว้คือกันนะครับ ตรงท้ายก็สิเขียนไว้ว่าปลายรันนะครับ อันนี้จุดเริ่มต้นเฮาสิเขียนว่าต้นรันนะครับ แล้วก็เอาวัดระยะนะครับ จากร่องของไอ้ชุดความคอยนะครับ แล้วก็มายังกับพื้นนะครับ ระยะหนึ่งนะครับ ประมาณบ่ถึงคืบนะครับ แต่ก็เอามาพันรอบๆ นะครับ เขียนหมุนไว้นะครับ แล้วก็แปะกันหลุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พ่อใหญ่อ้วนสิได้เริ่มทำการหมุนนะครับ ทำการหมุนเพื่อที่จะพันนะครับ ขดเริ่มแรกนะครับ ขดรันนะครับ ขดรันขดที่ 1 นะครับ มีทั้งเบิดนำกันสี่ขดนะครับ พี่น้อง เอาละครับ ขดรันนี่ผมกำหนดไว้ที่ 700 รอบนะครับ เดี๋ยวผมสิพันไปจนครบจนได้ 700 รอบนะครับ แล้วจั่งสิเปลี่ยนไปใส่ร่องที่ 2 นะครับ พันขดที่ 2 นะครับ ตอนนี้คือใกล้ที่ได้ครบ 700 รอบแล้วนะครับ อีกแป๊บเดียวนะครับพี่น้อง ตอนนี้ได้ครบแล้วนะครับ 700 รอบนะครับ เฮาสิได้ทำการนะครับเลื่อนไปช่องที่2นะครับ แต่ว่าให้เฮาทำการนะครับแกะเชือกเส้นแรกนะครับ พับกลับมา แปะไว้ที่ด้านจุดเริ่มต้นนะครับดึงกลับมาครับแล้วเอาเทปกาวนะครับ ปิดไว้นะครับ นั่นแหละครับเพชรจังสันแหละครับพี่น้องครับปิดไว้นะครับแล้วเฮาจังสิเอาเส้นที่สอง มาทับนะครับ เส้นที่สองมาพาดไว้อีกนะครับเฮ็ดลักษณะคือจัง เส้นที่แรกได้ครับ พาด ฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาแล้วก็เอาเทปกาวปิดไว้นะครับกันหลุดนะครับ แล้วเฮาจังสิเบี่ยง เส้นลวดทองแดงนะครับมาล่องที่สองนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับให้เฮาทำการนะครับมากดเคลียร์ตัวเลขให้เป็นศูนย์นะครับเพื่อที่ได้เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในกดที่สองนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็สิได้พันไปอีก ประมาณครึ่งรอบนะครับสิถึงฝั่ง นี่นะครับสิถึงฝั่งตรงข้ามกันนะครับให้เฮาทำการ ดึงเสือกนะครับ ลอดกลับมานะครับ ลอดกลับมาแล้วก็เอาเทปกาวแปะไว้คือเก่าเนาะครับ แล้วบัดที่นี่เสือก เส้นนี้นะครับเฮาก็สิได้ทำการ เอาลอดใต้เส้นลวดไปนะครับให้เส้นลวด พันทับไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเฮาจะได้ทำการ พันขดที่สองนะครับ สำหรับขดลั่นนะครับพันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนให้ได้700รอบทอกันนะครับ ตอนนี้ ใกล้สิได้700แล้วนะครับ600กว่าแล้วนะครับอีกสักแป๊บนึงนะครับพอครบ700แล้วเฮาก็สิได้ทำการ เคลียร์ตัวเลขนะครับเพื่อให้เป็นเลขศูนย์ทั้งหมดนะครับคือจังขั้นตอนของที่เฮาพันขดที่หนึ่งก่อนที่สิมาขดที่สองครับ ตอนนี้ได้ขดที่สองเรียบร้อยแล้วเฮาก็ได้ทำการมา แกะเสือกนะครับพับไปอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อที่ได้เริ่มต้น พันขดที่สามต่อไปนะครับ ตอนนี้เฮาได้ทำการ แกะเสือกออกอยู่นะครับ ทำการพับกลับไปนะครับพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็สิขยับเวลาให้มันกระชับเข้าอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าขดที่3ที่4กับพันลักษณะ เดียวกันครับขดที่1ที่2นั่นนะครับบ่มีขั้นตอนอย่างที่แตกต่างกันนะครับผมก็เลยสิ ตัดภาพให้มันไปไวๆจักหน่อยนะครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับตอนนี้คือพันครบแล้วนะครับทั้ง4คนนะครับ บัดนี้พอตั้งแต่ได้ครบ700รอบตามต้องการแล้วที่นี่ปลายสายนะครับที่นี่เป็นปลายของสายลั่นนะครับ ผมที่ได้เขียน กระดาษกาวนะครับ มาแปะไว้นะครับหมายเหตุไว้นะครับนี่คือท่อนปลายนะครับ ผมสิได้ เอากระดาษกาวนะครับ เขียนกำกับไว้แล้วก็อีกกระดาษกาวอีกแผ่นหนึ่งผมก็สิได้ เขียน แปะเลยกันอีกไปประมาณสักเส้นหนึ่งสองเส้นนะครับ เป็น ขดสตาร์ทนะครับ หรือขด S นั่นเองนะครับ เพื่อสิพันใน ขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วผมสิได้ทำการนะครับใส่กรรไกรตัดระหว่างกึ่งกลางของกระดาษ2แผ่นนี้นะครับ ของแผ่นเทปกาว2แผ่นนี้นะครับ เพื่อให้ปลายเหลือไว้นิดนึงเพื่อเฮาสิขูดไว้สำหรับขูดเวลาทดลองมอเตอร์นะครับผม เอาละครับที่นี่ เอามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ตัวนี้ผมสิฝากสายหัวสายของ ขด S ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมสิมาจัดการตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรามาเริ่มทำการมัดก่อนเนาะครับ เริ่มมัดกันเลยนะครับ เพราะว่าขด run กับขดสตาร์ทนี่ที่มีข้อแตกต่างกันคือขด run นี่สิพันขดเดียวเลยนะครับ700รอบเลยนะครับ โดยบ่ได้แบ่ง เป็นขดอื่นนะครับ แต่ว่าขดสตาร์ทนี่เฮา สิได้พันนะครับขด speed choke เบอร์2เบอร์1นะครับ ทับเข้าไปนะครับ ส่วนเบอร์3นั่นก็คือมีตั้งแต่ขดสตาร์ทกับ ขด run ซื่อๆนั่นนะครับ มันรอบมันสิจัดตัวนั้นเขาสิจัดให้มันเป็นเบอร์1เบอร์3นะครับผม เอาละครับที่นี่หลังจากที่เฮามัดและตัดปลายเชือกด้านหนึ่งเสร็จแล้วนะครับเฮาก็จะได้ทำการไป มัดอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เฮาทำการแกะเชือกนะครับ เพื่อที่จะมัด ทั้ง4ขดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับผม พี่น้องครับสำหรับคลิปหน้าเด้อผมสิ พาไปเบิ่งการพันขดสตาร์ทนะครับ และขด speed choke นะครับ เพราะว่ามันสิแตกต่างกันกับการพันขด run นะครับ พี่น้อง จังใดก็อย่าลืมติดตามนะครับพี่น้องครับ อย่าพลาดนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ มันสิเข้มข้นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้มันก็บ่มีหยังหลายครับก็มีส่ำนี้นะครับ ก็คือมัดแล้วก็คือแล้วเลยครับ จบขั้นตอนการพันขด run นะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับสิเป็นการพันขดสตาร์ทและขด speed 1 2นะสิเป็นการพันแบบทับกัน ระหว่าง ขด speed กับขดสตาร์ทซึ่งมีความแตกต่างกับการพันขด run พอสมควรเนาะครับพี่น้อง จังใดก็อย่าลืมติดตามรอรับชมรับเบิ่งกันได้ครับพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้แต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ พี่น้องครับเบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ